รถใหญ่มันชนกันอะ หลังจากนั้นมาบ่อยเลย
เข้ากรุงไทยไม่ดีกว่าพี่ เดี๋ยว ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมเองแล้วก็ อาสาสมัคร น้องๆกู้ภัยเนี่ย ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ตรงข้ามโมโนนะฮะ 29 บนถนนชัยพฤกษ์ รับแจ้งว่ามีคนเจ็บด้วยเราก็เดินทางไปที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงเนี่ยเราเห็นแล้วมีรถ กระบะ ขึ้นอยู่เกาะกลางแล้วก็มีคนเจ็บ นะมีคนเจ็บ แล้วก็น้องๆอาสาสมัครแล้วก็ช่วยกันปิดการจราจรแล้วก็ น้องๆอาสาสมัครก็ทำแผลคนเจ็บแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลซึ่งในระหว่างนั้นน่ะ ก็รอรถยกเพื่อ มาทำการเคลื่อนย้ายก็โบกรถโบกลากันนะครับ จู่ๆได้ยินเสียงดังโครม เสียงดัง ห่างจากจุดแรกเนี่ยประมาณสัก200 เมตร ก็เห็นว่ามีรถกระบะคว่ำ ก็ย้ายจากจุดเดิมเนี่ย นะฮะ ไปจุดที่2ไปเปลี่ยนการจราจรเพราะเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บด้วยเพราะรถมันตะแคงอยู่นะครับ ก็ไปช่วยคนเจ็บ ผมก็บันทึกภาพนะฮะบันทึกภาพที่เกิดเหตุ แล้วก็มีการเปลี่ยนการจราจร ต้องบอกว่า ตัวผมเองเป็นอาสาสมัครด้วยนะครับเป็นผู้สื่อข่าวด้วยในระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังบันทึกภาพ เหตุการณ์อยู่ นะครับจู่ๆได้ยินเสียงดัง โครมหลังจากนั้นพอเสียงดังเนี่ยของไม่รู้อะไรมากมายกระเด็น ลอยมาเลยนะฮะผมก็พยายามที่กระโดดหลบแต่หลบไม่พ้นนะสิ่งของบางอย่างซึ่งสัมผัสได้เลยว่ามันมีน้ำหนัก กระแทกที่ขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็รวมถึง น้องๆด้วย น้องๆอาสาสมัครอีก2คนก็ถูกสิ่งของน่ะแรงกระแทกได้รับบาดเจ็บเช่นกันนะครับ แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกนะฮะอีก4คนนะครับ4คนก็ที่มากับรถ นะฮะมีมากับรถ Fortuner นะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์แล้วก็รถไฟฟ้า1คันรวมถึงคนเจ็บอีก1คนเป็น คนที่4เนี่ย เป็นคนขับรถกระบะ ต้นเหตุ นะครับไปก่อนที่ต้นเหตุก็คือต้องบอกกันนะครับว่า เหตุการณ์นี้มีการปิดการจราจรนะครับรถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขา ก็รอจอดรอเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการเคลื่อนย้ายรถนะครับ หลังจากนั้นก็ตามคลิปเลยนะครับพุ่งชนเข้ามาอย่างแรง ส่วนสาเหตุ นะฮะ ส่วนสาเหตุของ หลักๆที่เกิดเหตุทั้ง3เหตุการณ์เนี่ย เกิดจากฝนตกถนนลื่นนะฮะเกิดจากฝนตกถนนลื่น